รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางสุภัสตรา พงษ์ธนู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านภูมิศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ปฏิบัติการสอนในระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สอง จำนวนนักเรียน สิบเอ็ด คน แยกชาย ห้า คน หญิง หก คน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หก กิจกรรมหลัก ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมวงกลม เสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเกมการศึกษา ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเสรี การจัดกิจกรรมบูรณาการเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ ที่ข้าพเจ้าได้เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อแสดงเจตจำนงว่าภายในรอบการประเมินจะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะ ที่สำคัญตามหลักสูตรให้สูงขึ้น โดยสะท้อนจากประเด็นท้าทายที่สอดคล้องตามนโยบายรัฐกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองไม่สามารถจำพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยใช้บัตรภาพและบัตรคำ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามประเด็นท้าทาย ด้วยวิธีการใช้บัตรภาพประกอบกับบัตรคำท่องจำซ้ำๆ จัดกิจกรรมแทรกด้วยเกมการศึกษาและการร่วมสนุกเล่นเกมตามคำสั่งพยัญชนะไทยในแต่ละวันมาใช้อย่างต่อเนื่องโดยนำสื่อและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการกับกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมของเด็กปฐมวัย จัดหานวัตกรรม สื่อการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง พัฒนาเทคนิคการสอนให้มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้สี่ด้านของเด็กคือ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยรวมของเด็กปฐมวัย กระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มที่ครบถ้วนเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดได้ สรุปผลการดำเนินงาน จากการนำสื่อบัตรภาพประกอบกับบัตรคำท่องจำซ้ำๆ เพื่อแก้ปัญหาเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองไม่รู้จักพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก และการนำสื่อที่หลากหลายมาบูรณาการในกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก เด็กระดับอนุบาลปีที่สองสามารถกระตุ้นเร้าความสนใจของเด็กให้จดจำพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้มากยิ่งขึ้น เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านคือร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาดีขึ้นเหมาะสมกับวัย และกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีอย่างเห็นได้ชัดเจน ขอบคุณค่ะ